ทำไมบางคนยิ่งพยายามยิ่งเหนื่อย แต่บางคนกลับเหมือนไม่ทำอะไรเลย แต่ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางหมด คำตอบคือเขาวางใจในระบบจักรวาลได้จริง บ็อบบี้เองเคยพยายามควบคุมทุกอย่าง ทั้งงาน ทั้งเงิน ทั้งคนรอบตัว จนวันหนึ่งเหนื่อยจนไม่เหลือแรงจะคิด เลยตัดสินใจวางทุกอย่างลง และบอกตัวเองว่าขอเชื่อในระบบจักรวาลสักครั้ง ไม่น่าเชื่อค่ะ พอหยุดดิ้นทุกอย่างเริ่มขยับเอง ลูกค้าทักมาเอง งานที่รอคำตอบก็เดินหน้า และสิ่งที่เคยคิดว่าหนักมันกลับคลี่คลายเองหมดเลย จักรวาลไม่เคยทำงานผิดพลาด แต่เราต่างหากที่ชอบเข้าไปแทรกการวางใจ ไม่ได้แปลว่านิ่งเฉย แต่มันคือการยอมให้พลังชีวิตทำหน้าที่ของมัน แล้วเราแค่ทำหน้าที่ของผู้รับรู้อย่างสงบและมั่นใจ ถ้าใครอยากเรียนรู้วิธีกลับเข้าสู่สภาวะนี้ ลองมาฝึกไปกับบ๊อบบี้ในคอร์สสมาธิจิตเศรษฐี คุณจะรู้เลยว่าพอเราวางใจได้จริงๆ จักรวาลจะไม่ปล่อยให้เราขาดอีกต่อไป